โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงด่านด่านหนึ่งนะครับ ในเกมของ Dragon Ball Dokkan นี่แหละนะ เป็นด่านของโกคู Ultra Instinct นะครับ เป็นด่านโกคู ยู ไอ แหละครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยมันจะมีความโหดอยู่ตรงด่านหนึ่งนะครับ ตรงตัวละครหนึ่งนะครับที่ของด่านมันจะเป็นตัวละครของโกคูบอลเกงกิใช่ไหมตัวสีแดงแหละ เออ นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นด่านที่เราจะโดนมันไม้ตายทีเดียวตายนะครับ มันจะแบบเป็นด่านที่สามารถ one shot kill เราได้เลย ซึ่งมันอันตรายมากนะครับ แต่ว่าวิธีแก้ทางก็ง่ายๆนะ ก็คือใช้ไอเทมไปแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ ก็คือใช้ไอเทมอย่างป้าบาบะ หรือไม่ก็ปีลาฟก็ได้นะครับ ที่สามารถทำให้การโจมตีของศัตรูเนี่ยจากท่าไม้ตายเนี่ยกลายมาเป็นการโจมตีปกติได้นะครับ ก็จะทำให้โกคูในร่างบอลเกงกินั้นจะทำการโจมตีปกติอย่างเดียวนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถใส่ไม้ตายใส่เราได้ เพราะว่าไม้ตายมันของมันเนี่ยมันตีเราทีเดียวตายไง แล้วก็ต้องหาวิธีทำให้มันแบบตีธรรมดาก็พอแล้วนะครับ แล้วก็รีบฆ่ามันซะก็ได้จบๆไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราลองไปแท้งไอ้ไม้ตายของมันล่ะ ว่ามันจะแบบมันจะพอรับได้ไหม จะมีตัวไหนรับได้หรือเปล่าก็อันนี้น่าสนใจใช่ไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับในคลิปนี้ว่าจะมีตัวละครไหนที่สามารถพอรับ damage ของบอลเกงกิในร่างของโกคูร่างสีแดงได้นะครับ ที่เป็นในด่านของ ยู ไอ อะนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมันว่ามันจะมีวิธีอะไรในการรับมือของด่านนี้บ้างนะครับ โอเคนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ตัวละครที่สามารถที่มีโอกาสจะแทงไม้ตายแบบ damage หนักๆใหญ่ๆได้เนี่ย อย่างเช่นแบบ damage ทีเดียวตายอย่างเงี้ย ก็ควรจะเป็นตัวละครที่สามารถมีความสามารถในการ damage reduction นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ว่าตัวละครใน ไอ ดี เราเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ที่สามารถกัน damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ก็กดตรง search อ่า skill effect นะครับ แล้วก็กดตรง passive skill อันแรกเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ damage reduction นะครับ ตรงไหนเอ่ย damage reduction ตรงนี้นะครับ อ่าก็กดไป แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะเจอตัวละครที่สามารถมี passive ในการ reduction ได้นะครับ damage reduction ทำให้การโจมตีปกติ เฮ้ยทำให้เราสามารถรับการโจมตีของศัตรูได้เบาขึ้นนะครับ เบาลงนั่นแหละ เออ ก็ตัวละคร ไอ ดี ผมมีไม่มากนะอันนี้นะครับผมก็หลักๆเลยใช่ไหมก็จะเป็นพวกเบจิต้าสามที่สามารถกัน damage ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้นะครับ ก็น่าสนใจว่ามันจะแท้งโกคูบังเกงกิได้หรือเปล่านะ ก็มีเบจิต้านี้นะครับ มีฟรีเซอร์ อันนี้น่าสนใจมาก ฟรีเซอร์ผมว่าฟรีเซอร์น่าจะแทงได้นะ เพราะว่าเป็นตัวละครสีฟ้าด้วย โกคูเป็นตัวละครร่างสีแดงไอ้ด่านนั้นน่ะเออ แล้วมันมีความสามารถในการ damage reduction นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมาก <laughs> มี damage reduction เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คือแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าถือว่าเยอะโคตรๆเลยนะ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีตัวอะไรอีกอะตัวละครผมไม่ได้มีเยอะมากนะ มีโกฮังตรงนี้ แต่ว่า damage reduction มันแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองมั้ง ใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ยี่สิบห้า เออ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็มีตัวละครตัวนี้นะครับ ที่สามารถ reduction damage ได้อีก เท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ด turn นะ อันนี้ อันนี้ก็น่าสนใจนะ เผื่อมันแทงได้นะผมว่านะ ถ้าช่วยใช้ไอเทมช่วยไปอาจจะเพิ่ม defense ให้มันเยอะๆก็อาจจะแทงได้เหมือนกัน อันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเค นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปลองกันดีกว่าว่า มันจะมีตัวละครไหนที่สามารถแบบรับ damage ได้ ได้ดีขึ้นนะครับ ได้มากขึ้น หรือให้มันแบบล่อตายอ่ะ เออ คืออย่างน้อยเป้าหมายคือเราต้องล่อตายจากไม้ตายของไอโกคูร่างบอลเกงกินะครับ ถึงจะดีนะ ก็จริงๆผมมีวิธีอยู่วิธีหนึ่งที่สามารถรับ damage ของบอลเกงกิได้แบบว่าไม่ต้องใช้เทมบินแล้วหรือป้าอาบะนะครับ นะ ซึ่งแม่งรับ damage ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักร้อยหลักสิบเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้วิธีไหนนะครับ แต่นี้มาดูก่อนว่าจะมีตัวละครไหนที่สามารถรับ damage ได้แบบว่า ได้ได้แบบโอเคบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่านะครับ ด่านนี้เลยนะ ด่านโกคูร่างผมหงอกนั่นเองนะครับ ไปลุยกันเลย
โอเคนะครับ ก็มาเริ่มจากไอ้เวจิต้าก่อนแล้วกันนะครับ เวจิต้าสามนั่นเอง ดูกันว่ามันจะแท้งได้หรือเปล่านะสำหรับโกคูบอลเกงกินะครับ อันนี้เวจิต้ามี damage reduction ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งมันถือว่าสูงมากนะครับ เป็นตัวละครที่มี damage reduction สูงมากๆนะครับ เป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันมันคงไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ เพราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมันจะไม่มี damage เลยเลยนะครับ สูงสุดก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวแท้งที่สูงสุดที่ที่มี damage reduction สูงสุดก็คือฟรีเซอร์นะครับฟรีเซอร์ Golden Freezer ที่เป็นตัวละครสีฟ้านะครับ ตัวนั้นก็คือจะ damage reduction เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม เป็นตัวแทงที่เก่งที่สุดแล้วแหละผมว่า แทงได้ทุกอย่างนะครับ แต่เลือดต้องนั่นนะ เลือดต้องเท่าไหร่นะ ต้องห้ามต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติด passive เลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่แย่มาก โอเค มาเดี๋ยวผมข้ามไปตอนร่างบอลเกงกิแล้วกันนะ เออ จะได้ต้องมาเสียเวลา โอเคนะครับ มาร่างเกงกิดามะแล้วนะครับ ร่างนี้เป็นร่างที่สามารถ one shot kill เราได้เลยนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าโดนไม้ตายมานะ เออ แต่คือวิธีการมันก็ง่ายๆนะครับ ก็คือหาตัวละครที่มีความที่มีความสามารถในการ stun หรือว่ามีความสามารถในการ heal เอ้ย ไม่ใช่ heal สิ ในการ seal attack อะไรอย่างนี้ ก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างสบายๆแล้วนะครับ เพราะว่าด่านนี้มันมันไม่ได้กันสถานะอะไรเลยนะ อย่างนี้เห็นเลยว่ามันไม่สามารถกันสถานะอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งเลยเทียวที่ต้องระวังก็คือระวังไม้ตายแม่งเนี่ย ไม้ตายแม่งสามารถ one shot kill ได้นะครับ นะ ก็มา อันนี้ผมจะไม่ใช้ไอเทมก่อนนะครับ จะมาลองแบบว่าไม่ต้องใช้ไอเทมอะไรเลยนะครับ เน้นทีมอย่างเดียว เน้นทีมตัวละครอย่างเดียวนะอันนี้ ก็มาดูกันว่าเวจิต้าสามของเรานะครับ จะรอดหรือเปล่านะครับ ด่านนี้นะครับ ย้ำว่าด่านนี้มัน one shot one shot kill เราได้นะครับ แต่มาดูกันว่าเวจิต้าเนี่ยจะรอดหรือเปล่า ผมว่าอาจจะไม่น่ารอดก็ได้นะ โอเคนะครับผมไม้ตายมาแล้ว Super Spirit Bomb นะครับ นี่ไงล่ะหก หกเท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะหกแสนใช่ไหม ถ้า ถ้าอันนี้คือ damage reduction จริงๆเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือของจริงมันจะขนาดไหนวะ ตีเป็นล้านหรือเปล่าวะเนี่ย นั่งตีทีเดียวหกแสนโห จะบ้าตายนะครับ ก็เบจิต้านะครับ ถึง อันนี้แบบไม่ใช้ไอเทมนะครับ ก็คือไม่รอดอยู่ดีอะถึงจะมี damage reduction แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รอดนะครับ แล้วมันสีมันก็ไม่ได้ชนะทางแพ้ทางด้วยไง มันอาจจะไม่นั่นเท่าไหร่ แต่ถ้าไปลองสีกับชนะทางดูมันจะรอดหรือเปล่านะสำหรับฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์ตัวแท้งนะที่เป็น damage reduction เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะรอดก็ได้นะอันนี้ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะสำหรับฟรีเซอร์ เอ จี แอล นะครับผม โอเค มา รอบนี้เป็นรอบของฟรีเซอร์ เอ จี แอล นะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับสำหรับรายนี้นะ แต่ผมว่ามันอาจจะรอดนะ ไม่รู้ดิมันนับเปอร์เซ็นต์ยังไงไม่รู้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะ อาจจะเหลือเลือดประมาณสักนิดนึง อาจจะโดนประมาณสักแสนหรือไม่ก็สองแสนอะไรทำนองนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังโดนไปหกแสนอ่ะ คิดดูแล้วกัน แต่คือนั้นมันไม่ได้ชนะธาตุไง มันไม่ได้ชนะธาตุอะไรก็แพ้ธาตุนะครับ เลยอาจจะแบบโดน damage แรงหน่อย แต่ถ้าฟรีเซอร์อย่างเงี้ย ฟรีเซอร์มันสีฟ้าใช่ไหมอาจมันชนะธาตุด้วย มันก็เป็น damage reduction เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะรอดนะครับอันนี้ ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะรอด แต่มันจะรอดจริงๆหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ มาดูกันนะผม ก็จะไม่ใช้ไอเทมเหมือนเดิมนะอันนี้ยังไม่ได้ใช้ไอเทมเลยนะครับ โอเค มา แต่อย่างนี้เห็นว่าตัวละครมันก็บางนะไอ้ด่านเนี้ยมันก็โดนตีแล้วมันก็ตายแล้วเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนไปสามหลอดเนี่ย <laughs> ไม่ทันทำอะไรเลยนะ คือด่านนี้มันก็ง่ายอยู่นะครับ คือแค่อย่าไปให้โดนมันไม่ตายใส่ก็พอแล้วนะด่านนี้ หลายคนเขากลัวกันไงช่วงผู้เล่นใหม่ๆอะไรเงี้ยชึบแสนห้านะครับ ถือว่ารอด นี่เป็นไง รอด แบบไม่ต้องใช้ไอเทมอะไรเลยนะครับ โดน damage ประมาณแสนห้าก็คือถ้าเป็นตัวละครสีฟ้าและเป็นที่มีพวกตัวละคร damage reduction เนี่ย อย่างฟรีเซอร์ตัวเนี้ยน่าจะรอดอยู่นะ คิดเอาแล้วกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังโดนไปแสนห้านะ ชนะก็ชนะท่านนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโดนแสนห้าก็ยังเยอะ ยังถือว่ามหาศาลอยู่ดีนะครับ เออ แต่ก็อย่างที่เห็นว่าเราสามารถรอดมาได้ มันแสนห้าหรือหมื่นห้าวะ ผมผมดูผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ อาจจะหมื่นห้าทำไมเลือดมันลดน้อยจังอะเลือดไม่โคตรลดน้อยเลย ไม่รู้แฮะแสนห้าหมื่นห้าผมดูผิดป่าวะ เออ นะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะ ถือว่าฟรีเซอร์ ถือว่าฟรีเซอร์รอดนะครับเบจิต้าไม่รอด เพราะว่าเป็นตัวละครสีแดง <laughs> นะ ถ้าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ reduction เนี่ย อาจจะรอดก็ได้นะ ถ้าเป็นตัวละครสีฟ้าอะไรเงี้ย แต่คือก็เป็นเฉพาะตัวแหละเนาะ มันก็ไม่ได้เป็นสีฟ้าทั้งหมดทุกตัวก็ไม่ใช่ โอเค ก็เดี๋ยวไป ตัวถัดไปนะครับ จะเป็นตัวละครของไอหุ่นยนต์กระป๋องสีฟ้านะครับ ที่เป็นตัวฟรีนะ ที่เราสามารถฟังกันมาได้ นะครับ ก็มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะผม โอเค
โอเคนะครับ มารอบนี้นะครับ เป็นคิวของไอ้เจ้า หุ่นกระป๋องนั่นเองนะครับ รอบนี้ นะ แต่รอบนี้เนี่ยผมอาจจะต้องมา ใช้ไอเทมด้วยนะครับ อันนี้ เพราะว่า Damage Reduction แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าไม่น่าพอเท่าไหร่ นะครับ อืม ก็อันนี้มี สิบหก มา support ใช่ไหม เอ่อ คีย์บวกสาม defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ ไม่ใช่สิ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ติด ไม่ติด skill support นะครับ ต้องมีโกฮังก่อนใช่ไหม เออ ไม่ติดซะเลย โอเค นะครับ มารอบนี้นะครับ เป็นคิวของหุ่นกระป๋อง แต่หุ่นกระป๋องมี มันมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ไอ้ Reduce Damage เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังน้อยไปนะครับ อันนี้ ซึ่งผมจะมาใช้ไอเทมเป็นตัวช่วยนะ ทำให้เราสามารถดูกันว่า ไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องเนี่ย เวลาใช้ไอเทม ไอเทมหนึ่งเนี่ย ในการ เอ่อ เพิ่ม Damage Reduction ไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือไอเทมของวิทตัวนี้นะครับ ไอเทมวิทตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่ม อ่า Damage Reduction นะครับ ให้กับ ให้กับตัวละครในทีมของเราเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ ก็มาดูกันว่า ถ้าใช้ไอเทมนี้ไปเนี่ย มันจะรับ damage ได้ดีขึ้นหรือเปล่า แต่ผมยังไม่เคยโดนตีแบบไม่ได้ใช้ไอเทมไง ไอหุ่นกระป๋องเนี่ย ไม่รู้ว่า แต่ผมว่าถ้ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอได้แหละนะ แต่ว่าเบจิต้าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครสีแดงด้วยมั้ง เออ มันเลยไม่พอ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เจ้าหุ่นกระป๋องเนี่ยจะรอดหรือเปล่า แต่ผมว่ารอดนะ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เยอะพอควรเลยแหละ เออ เยอะมากๆนะ แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะแทงได้ดีหรือเปล่า มาดูกันนะครับผม ชึบ สองแสนหก นะครับ ถือว่ายังแรงอยู่ดี โดนไป สองแสนหก นะครับ แต่ก็เลือดอยู่ในเกณฑ์ของเลือด เลือดในทีมของเราอ่ะ เออ เลือดเรามีประมาณ สามแสน สี่แสน ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่นะ ไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่บ้า ร้ายแรงไงวะ เออ สองแสนนะ damage มันสองแสน ร้ายแรงอยู่แล้วอ่ะ ไม่ร้ายแรงก็บ้าแล้วพูดผิดนะครับ เออ ก็ถือว่า มันก็ยังพอรับตีนได้ใช่ไหมล่ะ เออ มันก็ยังไม่ตาย เพราะว่าทีมของเรามันก็ สมัยเนี้ยเนาะ ทีมสมัยนี้มัน damage เอ้ย มันเลือดประมาณ หลายแสนนะ สองแสน สามแสนนะครับ สูงสุดก็สี่ห้าหกแสนเลยนะครับผม แต่ ทีมปัจจุบันก็เข้ามาแรงมาก ผู้เล่นใหม่ก็ประมาณ มีเลือดประมาณ สามแสนมั้ง สามแสนบวกนะครับ เออ ก็ถือว่ายังพอรับตีนได้อยู่นะ เออ ไม่ใช่ว่าเล่นๆนะครับ ด่านนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องนะก็ ถ้าใช้ไอเทมเนี่ยมันแทงได้อยู่แล้วไงแต่มันถ้ามันไม่ได้ใช้เนี่ยผมอาจจะผมอาจจะไม่รอดก็ได้นะเออ นะครับ โอเคนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนละกันนะผมจะบอกอะไรบางอย่างเพราะว่าอันนี้ผมเผื่อใครไม่รู้นะครับอันนี้ถือว่าเป็น trick trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับอ่าก็ มันจะมีไอเทมหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคิงยามะก็คือไอเทมนี้นะครับ เป็นไอเทมที่บวก reduce damage นะครับ damage reduction ของเราเนี่ยให้กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้เราสามารถรับ damage ได้ อ่าดีขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ซึ่งไอเทมเนี่ยมันสามารถใช้ทับซ้อนกันได้นะครับถึงสองอันก็คือสองรอบไปแหละมันก็มีสองอันแหละเนาะเออก็ สามารถใช้กันได้สองรอบ ซึ่งถ้าใช้สองรอบเนี่ยมันจะไปกลายเป็น damage reduction หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันเยอะมากก็คือจะไม่โดน damage อะไรเลยนะครับมันจะกัน damage ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะเผื่อใครแบบ เล่นด่าน ยู ไอ อย่างเงี้ยแล้วลืมตัวนะครับไม่ได้เอาไอเทมป้าบะหรือไอเทมหายตัวอะไรมาครับแล้วเผลอเอาไอเทมนี้มานะครับก็สามารถใช้นี้ทดแทนได้นะครับแต่มันจะใช้สองอันไง เขาเลยนิยมใช้ไอเทมป้าบะแทนไปนะครับเพราะว่ามันใช้แค่อันเดียวก็ ก็ชนะได้แล้วนะครับแล้วค่อยเก็บงานในโกคูทีหลังเออนะครับผม แต่ไอเทมเนี้ยคือมันใช้ปุ๊บเนี่ยมันกัน damage ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ว่าศัตรูจะโจมตีแรงสักแค่ไหนไม่ว่าจะโจมตีเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนนะเป็นหมื่นล้านพันล้านก็ว่าไปนะหรือว่าตีทีเดียวตายยังไงก็แล้วแต่นะครับยังไงไอ้ถ้าใช้ไอเทมนี้สองรอบมันก็สามารถกันได้อยู่ดีนะครับนี่ถือว่าดีมากอันนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะเออ ก็สามารถใช้เป็น trick ได้นะครับอันนี้ นะก็อาจจะอาจจะเช่นเดียวกันกับวิทก็ได้นะครับวิทนี้สามารถใช้ซับซ้อนกันได้ ซับซ้อนบ้าเลยทับซ้อนดิพูดว่าซับซ้อนได้ไงวะกูเออ <laughs> นะมันใช้ทับซ้อนกันได้นะครับอันนี้ผมว่า นะก็จะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออถ้าใช้ทับซ้อนกันน่ะ จะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันใช้ได้สอง turn ด้วยไงเออ ซึ่งจะทำให้เราสามารถกัน damage ได้สอง turn แบบแบบว่าแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งมันเยอะเยอะมากๆนะครับทำให้เราสามารถกัน damage ได้เลยแต่ว่ามันจะเปลืองไอเทมไงมันจะใช้ทีเดียวหมดเลยนะครับแนะนำว่า ถ้าไม่ได้สำคัญอะไรมากก็ใช้แค่รอบเดียวก็พอต่อหนึ่งต่อหนึ่งไอเทมนะครับเออแล้วค่อยไปไปใช้รอบหลัง นะ แต่อันนี้คือในกรณีสำคัญจริงๆนะอย่างเช่นกรณีของด่านนี้นะครับที่เราไม่ได้เอาไอเทมป้าบะมาอะไรเงี้ยเออก็ นั่นก็ได้แต่เอาจริงด่านนี้มันก็ใช้ตัวละครที่สามารถซิลหรือไม่หรือไม่ก็ stun ก็เล่นผ่านได้เลยแหละเออไม่ต้องใช้ไอเทมก็ได้นะ ด่านนี้จริงๆมัน no item ก็ได้นะด่านนี้มันง่ายๆอยู่แล้ว <laughs> นะมันด่านเก่าแหละเออมันมีดีตรงไอ้ด่านบอลเกงกีเฉยๆแหละนะครับมันเลยมันเลยยากสำหรับผู้เล่นใหม่นะเออ แบบผู้เล่นใหม่มันส่วนมากจะแก้ทางไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะเออเผื่อเขายังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถดูเทคนิคนี้ไปใช้กันได้นะครับ อืมก็ใช้เทมได้ทั้งทั้งป้าอาบะแล้วก็ใช้เทมผีก็ได้นะครับไอเทมคิงยามะก็ได้อะไรก็ได้นะครับก็ถือว่า รอดตัวไปเหมือนกันนะไอเทมเมื่อกี้ สามารถช่วยได้นะครับอันนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้มันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกคลิปเนี้ยนะมาดูเฉยๆว่าเป็นตัวอะไรรับ damage ได้บ้างนะสำหรับไอไอสำหรับไอด่านของบอลเกงกิด่านน่ะเออ จริงๆเนี่ยมันก็ยังมีตัวละครที่น่าสนใจอยู่นะเอามาแท้งเนี่ย มันก็มีอยู่แหละแต่ว่ามันก็ไม่อะไรมากไงคือมันก็ตีอย่างที่เรารู้กันมันก็ตีทีเดียวเราตายอยู่แล้วแหละเออ เราแค่หาพวกตัวละครที่มันซิลไม่ก็ stun อะไรเอามารับตีนเอามารับมือกับมันก็พอแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้อะไรมาก นะ เดี๋ยวผมขอดูใหม่ดิผมมีตัวละครอะไรบ้างที่มันมี damage reduction เนี่ย เผื่อมันมีตัวที่น่าสนใจอยู่ ดูกันแล้วกัน อืม ก็ไม่น่ามีเลยใช่ไหม จะมีจะมีเป็น แอล อาร์ เอ่อ โกคูเด็กนะครับอันนี้ก็ เอ่อ reduce damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมเมื่ออยู่เธอเมื่ออยู่ช่องแรกใช่ไหม อันนี้ทำยากไปอ่ะ ปังพึ่งนี่ไม่น่าจะ ได้หรือเปล่า High chance to damage reduction นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่า นะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคือแน่ๆเลยฟรีเซอร์มันกันได้แบบไม่ใช้ไอเทมนะครับมีอยู่หนึ่งตัว ผมว่าน่าน่าจะเป็นตัวเดียวในเกมมั้งที่สามารถแทงได้อะเออแทงไอบอลเกงกิของโกคูได้แบบไม่ต้องใช้ไอเทมอะไรเลย นะน่าจะเป็นตัวเดียวของของเกมเลยนะผมว่า นะเพราะว่ามัน damage reduction เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะสัสๆเลยนะแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้วนะครับอันนี้แม่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะโกงไปไหนนะครับอันนี้ เป็นตัวแทงที่ดีที่สุดในเกมเลยตัวนี้นะครับอืม ถ้าไม่ได้ยกเว้นเรื่อง passive ของมันอะไรอะนะที่มันเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ยเออ แต่การ reduce damage ของมันเนี่ยมันที่สุดของเกมจริงไอ้เจ้าฟรีเซอร์ตัวนี้นะ ถือว่าเป็น number one ของเกมเลยอันนี้ <laughs> นะลองมาก็เป็นน่าจะเป็นเบจิต้ามั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเกมอันนี้ อันดับสองไม่ก็อันดับสามสักสักอันดับหนึ่งอะอยู่อันดับต้นๆนี่แหละเป็นตัวแทงอันดับต้นๆของของเกมนะครับอันนี้ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แล้วตัวละครมันหาง่ายได้ไงมันหาง่ายกว่าไอ้ไอ้ฟรีเซอร์ตัวนี้อีกนะ เบจิต้าสาม เอ ซี เอ นะครับหาง่ายกว่าไอ้ฟรีเซอร์ร่างทองนี่อีกนะครับเพราะว่ามันแจกฟรีไงไอ้ตัวเนี้ย ผ่านอ่า Dragon Stone สีแดงนะครับที่มันแจกตามปีต่างๆอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็กิจกรรมใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ก็มันก็จะแจกเพชรแดงมาแล้วใช่ไหมก็สามารถเอาไปแลกกันได้นะครับอันนี้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม